สวัสดีครับ วันนี้ก็จะคุยแนวทางการเพาะเลี้ยงไก่นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอคุยเรื่องแนวทางไก่ที่ผมทำนะครับ ก็จะเอาสายหน้าคางกับสายพม่าตีเชิงนะครับ มาบวกกัน มาบวกให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าพม่าตีเชิง เขาพบเขาจะหยิบตีนะครับ หยิบตี หยิบตีเสร็จเขาก็จะวิ่งแฉลบออกด้านข้างนะครับ ไม่ใช่วิ่งแบบวิ่งแบบหาระยะนะครับ วิ่งออกมาด้านข้างตัวคู่ต่อสู้แล้วก็หาระยะแล้วก็โยนแข้งเข้าไปแล้วก็จับตีก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ไก่หน้าคางเขาก็จะหยิบหยิบตีด้านข้างนะครับ ไม่ว่าด้านข้างจับตรงไหนได้เขาตีคางนะครับ จับเขาจะเน้นตรงนี้ มันจะเป็นแผลฉกรรจ์นะครับสำหรับตีแผลนี้นะครับ อันตรายมากเลยโดนเข้าไปเนี่ย บางตัวก็หน้าดำหายใจไม่ออก ก็อันตรายมากนะครับสำหรับแผลหน้าคาง ก็ผมมีความคิดว่าผมเอาไก่สองแนวทางนี้นะครับพม่าตีเชิงกับหน้าคางมาบวกกัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะดีไม่ดีนะครับ แต่ผมตอนนี้ผมกำลังทำนะครับ เพราะว่ามันกำลังเป็นที่ต้องการนะครับ เราก็เลยลองทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนพม่าสายอื่นพวกแข้งหน้าเยอะๆอย่างนี้ผมก็ชอบนะครับ แต่ตอนนี้เราพัฒนาพัฒนาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มีบางท่านนะครับ ทีมงานซุ้มเล็กๆแถวบ้านนะครับ เขาก็ได้นำไปเลี้ยงนะครับ ไปเพาะเลี้ยงอย่างที่ผมว่านะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเป็นสายหน้าคางกับพม่าตีเชิงนะครับ แต่เขาพม่าไล่หยิบนะฮะหยิบเดินจิ้ม บวกกับยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาเอาแม่พันธุ์ที่อื่นมานะครับ ก็ซื้อมาหลายตังค์เหมือนกันนะครับ แต่เขาทำแล้ว เขาบอกว่ามันไม่ดีว่างั้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่ดีแบบไหน เขาบอกว่าไม่รู้มันจะเอาเชิงไหนกันแน่นะครับ ผมคิดในใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพม่าลูกผสมหรือเปล่าครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ผมก็มีแม่พม่าลูกผสม พ่อพม่าลูกผสมนะครับ เพราะว่าไก่ประเภทนี้ เขาจะตีได้หลายเชิง เขาจะตีเข้ากอดก็ได้ ตีวงนอกก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า สายนี้ลูกผสมนะครับผมผมก็จะยกเลิกออกนะครับคัดออกหมดเลยไม่เอาไว้นะครับ ไม่เอาไว้เพราะว่า มันเข้าทางพวก ไก่เชิงไก่ก่อยนะครับ มันเข้าไปเวลามันกอดกัน มันก็เสร็จอยู่ดีนะครับเสร็จก่อยอยู่ดีเพราะก่อยเนี่ย เขาจะจับ เขาชอบกอดอยู่แล้วครับชอบกอดชอบเข้าปีกเข้าซอกนะครับเข้าคอประมาณนี้นะครับ เขาเข้า แล้วก็หัวเขามักจะหาอยู่หลังอยู่แล้วจับหลังจับขน ขนสร้อยขนอะไรเขาจับตีได้หมดนะครับพวกไก่ นี่แหละมันอันตรายเหมือนเดิมเพราะว่ามันหนีไม่ออกครับหนีไม่ออกถ้าเป็นพม่า ลูกผสม เว้นแต่ว่าเราจะตีกับพม่าด้วยกันนะครับ ก็ ส่วนที่ผมทำนี้ ไม่ใช่ว่าจะตีได้แต่พม่านะครับเพราะว่า ผมจะพัฒนาให้ตีกับเชิงได้ด้วยเพราะว่า หลักๆแล้วพม่าตีเชิงนี้ก็ มันทำยากนะครับเพราะว่า ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่า มันออกมาเก่ง เหมือนที่เราต้องการนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ คิว มันไม่ถึง อย่างเราชอบแบบ หยิบตีสองสามทีสองสามทีสี่ทีห้าที ประมาณนี้ ตีแล้วก็ค่อยชิ่งออกอย่างนี้มัน มันไม่ค่อย ทำที่เราต้องการนะครับอย่างเรามีพ่อพันธุ์แบบนี้นะครับ อย่างพ่อพันธุ์อย่างเจ้าจ็อกกี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างมาเขาจะจับตีจับตีตีสองสามที ตีแม่นด้วยนะครับตีแล้วก็ค่อยวิ่งออกด้านข้าง ข้างตัว ไม่ใช่ว่าวิ่ง หันหลังแบบ นั่นเขาจะเอียงข้างประมาณนี้นะครับเอียงข้างหาระยะนะครับพอไก่ตัวนี้วิ่งตามเขาก็หยิบตีหรือโยนตีนเปล่าไปเลยนะครับ จะจะตีแม่นนะครับสำหรับ พ่อเขานะครับ ผมก็อยากได้แบบนั้นนะครับสำหรับสายลูกๆเขาแต่ว่าบางทีมันไม่ได้นะครับแบบว่า บางทีก็หยิบตีหยิบตีไปมา มุดหน้ามุดหลัง ก็เข้าทางเขาอยู่ดีนะครับ ก็เลย หาตัวที่ชิ่งออกประมาณนี้มันไม่ค่อยได้นะครับมันไม่ค่อยได้ อย่างผมเชื่อเลยว่าเออคนที่เลี้ยงพม่าตีเชิงเนี่ย จะไม่ค่อยได้ ตีเชิงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า เพราะผมทำแล้ว ไม่มันไม่ได้ อย่างที่เราคิดนะครับสิบตัวเอออย่างรุ่นหนึ่งเนี่ย รุ่นหนึ่ง ถ้าเรามีหนึ่งมีตัวเดียวเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับพม่าตีเชิงนะตีได้ตีตีเชิงได้จริงๆนะถือว่าโอเค ก็ ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าจะให้เป็นเก่งทุกตัวนี่ ยากครับ ยาก หายาก เพราะว่าผมลองทำแล้ว ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า อาจจะมีตัวสองตัว เต็มที่นะครับ ก็ลองลองทำดูนะครับพม่าตีเชิง ตอนนี้กำลังทำพม่าตีเชิง ก็เอาสายสายคาง มาบวกพม่าตีเชิงนะครับ เอาเหลี่ยมเชิง เหลี่ยมไก่พม่าตีเชิงเป็นหลักนะครับ ผมว่าน่าจะเข้าทางนะครับ เพราะว่า มันสุดยอดนะครับ เพราะว่าตีคางนี่ อย่างผมมีอยู่นี่ก็ พ่อเขาเนี่ย ตีไม่จบอันนะครับ ตีคางนี่นอกคาสังเวียนเลย นี่แหละผมชื่นชอบตั้งแต่วันนั้นมาเลย เพราะว่า เป็นแผลที่อันตรายมากนะครับ สุดยอดครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ครับ